สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ตูนก็จะมาพูดถึงสิทธิประกันสังคมในการทำหมันค่ะ การทำหมันคือเทคนิคอย่างหนึ่งของการแพทย์ในการผ่าตัดที่จะทำให้ไม่สามารถมีบุตรหรือมีลูกได้ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงหรือผู้ชาย เปรียบเสมือนการคุมกำเนิดอีกวิธีหนึ่ง ในปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยที่เลือกทำหมันหลังจากมีบุตรแล้ว เนื่องจากไม่ต้องการมีบุตรเพิ่ม แต่การทำหมันนั้นก็จะสามารถหลุดได้และทำให้กลับมาท้องได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกับผู้หญิงหรือผู้ชาย การทำหมันจะแยกออกเป็น2ประเภท คือ 1. การทำหมันเปียก คือ การทำหมันหลังคลอดบุตรภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งมดลูกของผู้หญิงนั้นจะยังไม่เข้าอู่ สามารถทำหมันได้ง่าย 2. การทำหมันแห้ง คือ การทำหมันในช่วงเวลาอื่นที่ไม่ใช่หลังการคลอดบุตร เป็นช่วงที่ขนาดของมดลูกผู้หญิงจะมีขนาดที่ปกติ วิธีที่นิยมทำกันก็คือ การผูกท่อนำไข่ และวิธีที่นิยมทำกันก็คือ การผูกท่อนำไข่ และตัดท่อนำไข่บางส่วนออกไปทั้งสองข้าง การทำหมันประกันสังคมจะจ่ายให้ผู้ชายไม่เกิน 500 บาท และผู้หญิงไม่เกิน 1,000 บาท ส่วนการต่อหมันคืนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองค่ะ สิทธิ์ไม่ได้ครอบคลุมถึงจุดนี้ รวมถึงกรณีทำหมันชั่วคราวด้วยค่ะ โดยผู้ประกันตนต้องเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดสิทธิการรักษาพยาบาลเท่านั้น เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับผู้ที่ใช้บัตรทอง ก็สามารถใช้สิทธิ์ทำหมันโดยจ่ายเพียง 30 บาทค่ะ